สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ คุณได้ แปด คทานะคะ เขาได้อัศวินถือถ้วยนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังโสดสนิทอยู่นะคะ มีโอกาสจะได้เจอรักแท้นะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แบบมี commitment นะคะ เป็นความรักที่จริงใจนะ ไม่ใช่มีแต่ passion นะคะ หรือว่าความต้องการเรื่องภายนอกอย่างเดียว คุณได้ แปด คทามีมองว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคุณนะคะสำหรับความรักครั้งนี้ มีพลังงาน perfect timing นะคะ ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่เหมือนเป็น destiny นะคะ พรหมลิขิต Children ก็หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะ ของความสัมพันธ์มีโอกาสได้พูดคุยนะคะ หลายๆเรื่องนะคะ ระหว่างคนรักนะคะ เป็นเรื่องดีๆ ใครมีปัญหาก็มีโอกาสได้ง้อกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี แล้วก็บางคู่เนี่ยมีโอกาสจะมีบุตรด้วยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Children นะคะ คู่กับ Perfect Timing นะ